สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะมาเดือนเดียวเท่านั้นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นปืนซองยาวค่ะเวล8เฮ้ยเอาจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่มีนะแล้วก็GROZAนะคะ เราคิดว่าGROZAเนี่ยสีน่ารักมาก เดี๋ยววันนี้จะมาลองอัพGROZAให้ดูนะคะ เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะว่าเรามีปืนหมดแล้วทุกคนนะคะ เหมือนกับว่าสุ่ม10 ครั้งเนี่ย10 ทีอะ งงไหมประมาณ 10 ทีก็เท่ากับ 100 ครั้งใช่ไหมคะ 100 ครั้งเนี่ยจะการันตีนะ เราเคยสุ่มตู้นี้ 1 ครั้งนะคะ จะการันตีหมายถึงว่าการันตีออกสัก 1 ปืนอะแต่วันนี้เราไม่ได้สุ่มอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีกตู้นึง เราถูกใจตู้นี้มากเอาจริงๆ เราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มอันนี้นะคะ เป็นอีโวกลางแล้วก็เอาไปอัพละกันนะคะ ก็เป็นสุ่มนี่ลดราคาด้วยว่า 10 ครั้งแรก 50 เพชร เราคิดว่า ไม่แน่ใจนะว่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่า ครั้งแรกค่ะไปเลยค่ะ ถ้าออก1อันแบบนี้เราคิดว่าไม่คุ้มนะคะ ทำไมอ่ะ ทำไมออก1อันนะ เอาออก1อันหมดเลยอ่ะ คุ้มแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองดูต่อเลยละกันนะคะ เดี๋ยวจะสุ่มให้สัก10 ครั้งละกันนะคะ ว่าจะคุ้มไหม ไปค่ะ ครั้งที่2โอ้ โห เอา1อันอีกแล้ว1อันไม่หยุด1อันต่อ1อันต่อไม่รอแล้วนะ1อันอีกแล้วนะ อีอันนี้ออกบ่อยมาก <laughs> เอาไปเก็บค่ะ มาเลยค่ะ เราต่อกันเลยค่ะ ครั้งที่3ครั้งที่3 3ค่ะ ยัง1อยู่ ยัง1อีก1ต่อ1อีก1ไม่หยุด เมื่อกี้มันจะเป็น3นะตรงเนี้ยมันจะเป็น3ใช่ไหมตรงนี้3ไหม ต่อเลยค่ะ รออะไร ครั้งที่4ใช่ไหมอันนี้ครั้งที่4เราต้องนับนิ้วไว้ได้ไหมเดี๋ยวเราลืม <laughs> ครั้งที่4อุ้ยแต่ออก1รัวนะ เอาจริงๆ ขออนุญาตกดข้ามเลยละกันเนี่ยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ขี้เกียจรอ เดี๋ยวจะไปแบบไปอัพให้ดูดีกว่าใช่ไหมทุกคนอยากดูอัพ อันนี้คือครั้งที่5นะคะ ข้ามไปเลย ครั้งที่6ค่ะ ครั้งที่7โอ้1อันไม่หยุด1อันหลุดไม่หยุด คือเมื่อไหร่จะออก200อ่ะ เมื่อไหร่จะออก200อ่ะ ขอสักแบบ200ก็ได้30ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย มีไหมอ่ะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วลืม7 8เริ่ม7 8มั้งจำไม่ได้อ่ะทุกคน เดี๋ยวแบบประมาณเอาละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปลบเพชรอีกทีหนึ่ง ไม่ได้จดเพชรไว้ด้วย อ่ะ อันนี้ดีอยู่ ขออนุญาตกดข้ามเลยนะคะ อ่ะ เอาอีกหนึ่ง ข้ามเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะอัพอันนี้เลยนะคะ ปั๊บเขาให้ อันนี้เวล3นะคะทุกคน เราชอบปืนนี้มากเพราะว่าสีน่ารักมาก เวล4ค่ะ 120 นี่ เวล5ก็เป็น 240 นะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ เราสุ่มไปทั้งหมด 950 เพชรนะคะ ลดไป 50 เพชรแรกนะคะ ก็คือสุ่มไป 10 ครั้ง กด 10 ครั้งเนี่ย 10 ทีใช่ไหมทุกคน เราอัพได้ประมาณ 2 เวล เราคิดว่านะคะ เราคิดว่าปานกลาง ไม่ได้คุ้มนะคะ เราคิดว่าปานกลางนะ ไม่ได้คุ้ม เพราะว่าอะไร เพราะว่า นี่ค่ะ ถ้าสมมติว่าออกแบบอันที่เยอะๆอย่างเงี้ย คือคิดว่าจะคุ้มนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ออกเยอะๆแบบเนี้ย รู้สึกว่าไม่คุ้มนะคะ ก็แต่ว่าจะบอกทุกคนว่าเราอยากรู้นะคะ อันนี้คือความอยากรู้ส่วนตัวนะทุกคน ว่าถ้าสมมติว่าเราสุ่มต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีการันตีไหมคะว่ากี่ครั้งถึงจะออกเยอะๆ อยากรู้ไหม อยากรู้บ้านเราใช่ไหมคะ ก็เมื่อกี้นะคะ ทุกคนได้คำตอบไปแล้วนะคะว่าตู้นี้จะคุ้มไหม แล้วจะออกอะไรบ้าง แต่เราอยากรู้ว่าตู้นี้จะออก 1,450 โทเค็นนี้บ้างหรือเปล่า อ่ะ อยากรู้ไหม เดี๋ยวเราจะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ สัก อีกให้เพชรเหลือสัก 20,000 เดี๋ยวรอดูนะคะว่า 2,450 เพชรทั้งหมดเนี้ยที่เราเสียไปเนี่ย มันจะออก 1,000 โทเค็นหรือเปล่า ลองดูเนี่ยค่ะ ลองดู อันนี้คือเราบวกไปแล้วนะ เราไปบวกมาเมื่อกี้ คือลุ้นให้มันให้ออกอยู่นะทุกคนจริงๆปะ คือเราก็อยากรู้ไงว่า ดวงเรานี่คือแบบจะไม่ได้ 1,400 เลยเหรอ สัก 200 ก็ดีอ่ะ สัก 200 ก็ดีนะคะ ถ้าสมมติว่าออก 200 ก็กรีดอยู่
ว้าว
แต่ถ้าออก 1,400 ก็คือกรีดกว่าใช่ไหม ก็คือ อยากรู้ค่ะ ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่ออก แล้วคือถ้าเรารีบเกินไปเราขอโทษนะทุกคน เพราะว่าเราแบบ เราอยากรู้อะด้วยความที่เราอยากรู้เราจะแบบใจร้อนใช่ไหม ด้วยความที่เราใจร้อนอะเราก็จะแบบเป็นคนใจร้อนแม้มันก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าคนดูคืออยากลุ้นใช่ไหมคะ ไม่ คนดูบอกว่าอยากดูจบเร็วๆ <laughs> ใครกดกอบ้าง <laughs> นี่ เอ้า นี่ ตอนนี้นะคะ เหลือ 500 เพชรสุดท้ายนะคะสำหรับโควต้า 2,450 เพชรของเรา เหลือ 500 เพชรสุดท้าย ลองดู โอ้ออกหนึ่งรัวเลยค่ะ อันนี้ อุ้ย พี่ลุ้นนะ อุ้ยอันนี้ออกหนึ่งแบบ3อันเดียวอะ วิ ดูทรงเราออกหนึ่งอะเก100สุดท้ายลองดู ไม่ออก คือเราหมดไป 2,450 เพชรเท่ากับประมาณ 24 ครั้งนะคะที่เรากดไปเมื่อกี้นะคะ 24 ครั้งประมาณ 25 ครั้งเพราะว่ามีลด 50 เพชรใช่ไหมก็คือเรากดไปทั้งหมด 25 ครั้ง ไม่ออก 200 เลยโทเค็นแล้วก็ไม่ออก 1,450 โทเค็นด้วย ทุกคนลองคิดดูแล้วกันนะคะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มหรือว่าซื้อกล่องจะคุ้มกว่านะคะอันนี้คือให้ทุกคนคิดเองดีกว่านะเพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้จริงๆว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะใครที่อยากสุ่มตู้นี้นะคะก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างเลย กักกักกักทุกคน <laughs> คือเรารู้สึกว่าเราค้างคาใจอะ เรามาเปิดเจอหน้านี้ เราอยากรู้ว่าเมื่อกี้เราสุ่มไป100ใช่ปะแล้วถ้าสุ่มกล่องนี้2กล่องล่ะ100ล่ะ เมื่อกี้เอาจริงๆว่าได้โทเค็นนะคะโทเค็น กลางเนี่ยโทเค็นสีฟ้านะคะเป็นประมาณสัก10โทเค็นนะคะเพราะว่าเราสุ่ม10ครั้งใช่ไหม10โทเค็น10โทเค็นนะคะได้น้อยที่สุดนะคะได้มากที่สุดอาจจะเป็นประมาณ รอบหนึ่งอะแล้วก็มีค้าอื่นๆมาด้วยอะเราคิดว่ารอบหนึ่งอะประมาณ10โทเค็นทุกคน แล้วก็มีคะสีแดงปืนคือปืนอื่นใช่ไหม เราคิดว่า100เนี่ยเราต้องได้มากกว่า10ถึงจะคุ้มกว่า เราเพิ่งคิดออกเมื่อกี้ มาค่ะ ลองดูว่าถ้า100เนี่ยมากกว่า10เนี่ย จะคุ้มกว่า ลองเลยค่ะ แล้วเปิดเลยนะทุกคน เราคิดว่าพอกันเลย เราคิดว่าพอกันทุกคนถ้าสมมติว่าใครที่ สำหรับใครที่อยากแบบว่า มีปืนอื่นนะคะแล้วอยากอัพปืนอื่นหรืออะไรนะคะก็สุ่มอันนี้ดูแต่ว่าถ้าสุ่มโทเค็นกลางก็คือพอกันเลยนะคะคือ แต่ว่าอันตู้เนี้ยจะคุ้มกว่าถ้าออก 1,450 เหมือนเดิม อ่ะลองดูนะคะทุกคนก็คือเราไปเจอมาในร้านค้าเราก็เลยลองให้ทุกคนดูเฉยๆนะ เราคิดว่าปืนเนี้ย stat ดี damage 1อัตราการยิง2ก็คือลั่นไวมากนะคะปืนนี้เราคิดว่าดีนะสำหรับเรานะ แล้วก็อันอื่นก็ทุกคนก็กดดูได้นะคะ และก็เนี่ยค่ะ นี่ปลดล็อก ability นะคะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อ HP มากกว่าฝั่งตรงข้าม เราคิดว่าดีเลยนะคะ เพราะว่าปกติเราก็พันยาให้เต็มอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเป็นปืนไกลใช่ไหม เราโขบให้เพื่อนนะคะ ก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น เราคิดว่าแรงนะคะ เราคิดว่าแรงเลยปืนเนี้ย เราคิดว่าดีเลยนะคะ เหมาะ คุ้มค่า ส่วนปืน ลูกซองใช้คำว่าซอง8ใช่ไหมคะ อันนี้บอกเลยว่าดีดีไปหมด เราเป็นผู้ใช้จริงและใช้แล้วและดีไปหมด คือ เวล8เนี่ยมันอาจจะแบบฟุ่มเฟือยใช่ไหม แต่ว่าเราคิดว่า ไม่นะคะ เราคิดว่าไม่ อันนี้คือได้ท่าทางใช่ไหมคะ ได้โมเดลใหม่ที่อันใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม แต่เวล8ก็คือเราสามารถ นี่ เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างแบบนี้มีแค่ปืนเวล8เท่านั้นทุกคน คือเวอร์วังอลังการมาก แล้วก็อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ reload เนี่ยค่ะ สวย สวยอะเออ สวยเลย แล้วเราสามารถเนี่ยคะปรับเสียงได้ เป็นเสียงเดิมหรือเสียงใหม่นะคะ ปรับ stack ปืนได้นะคะ แต่ว่าอีกปืนหนึ่งน่าจะต้องเวลสูงขึ้นมาหน่อยใช่ไหม อาจจะต้องเป็นเวล4นะคะ ปืนซองปลาดุกใช่ไหมที่เขาเรียกกันซองปลาดุก ก็นี่เลยค่ะ Ability ตั้งเองทุกคน นี่นะคะ ก็มี สำหรับอันนี้นะคะ เป็นซองปลาดุก อันนี้เป็นซองอันใหม่ แล้วแต่คนจะชอบนะคะ ชอบเป็น damage หรือว่าเจาะเกราะค่ะ ก็คือต่างกันแค่ damage กับเจาะเกราะเองนะคะ ส่วนบรรทัดล่างนะคะ ก็ต่างกันที่ว่าสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับ ice wall หรือว่าความเร็ว reload กระสุน แบบว่าถ้ากระสุน3นัดขึ้นไปก็คือจะ reload ขึ้นเร็วขึ้น เราคิดว่า อันนั้นอะดี เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรายิงศัตรูไป จริงๆซองอันเนี้ย ยิงศัตรูไปอะ2นัดอะ3นัดอะก็ล้มแล้ว เพราะว่า แบบ stack อะ ดีมากแรงมากนะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีอันโตนิโออะไรแบบเนี้ยก็อาจจะแบบ เบาลงมานิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ากับ ice wall นะคะ ก็เอาไว้เจาะ ice wall อะไรแบบเนี้ย ก็ดีนะคะ ดีแบบคนละแบบกันนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆว่าเจาะ ice wall เหมือนจะไม่ดีแต่สุดท้ายแล้ว เราไม่ได้เอา stack ที่ตรงนี้ใช่ไหม เราเอาที่ความถนัดเรา แต่ว่า stack ก็คือบรรทัดบนเลยทุกคน แล้วก็เปลี่ยนเสียงได้ เราชอบตรงนี้มาก I love มากค่ะ ว่าเปลี่ยนเสียงได้อะคือแบบใครอยากได้เสียงเก่าเสียงใหม่ ใครจะแบบฟังเสียงใหม่แล้วรู้สึก มันแจ๊ะแจ๊ะอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้ไม่ชอบอะไรปรับได้นะคะ ปืนต่อมานี่ค่ะ เป็นนี่เลย UMP ทุกคน UMP บอกเลยว่าแต่เราคิดว่าเนี่ยค่ะ UMP สำหรับเราก็คือ ยังไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือทุกอย่างดีหมดนะ แต่ว่ายิงยากไปนิดหนึ่ง ไม่ค่อยล็อก UMP อันนี้คือไม่ค่อยล็อก แต่ถามว่าสวยไหมสวยค่ะปลดล็อก Ability ก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หลังจากหยิบขึ้นมาเป็นระยะเวลา 100 วิ ก็คือเราต้องหยิบขึ้นมาแล้วก็ยิงค่ะ ถึงจะแรง ถ้าสมมติว่าเราหยิบมานานแล้วถือปืนวิ่งแบบเรานี่ไม่เหมาะ ไม่เหมาะนะคะ เราจะไม่ได้ ability ตรงนี้นะคะ ก็สวยค่ะ สวยสดงดงามนะคะ UMP เป็นปืนที่สวยอยู่แล้ว ถ้าเขาอลังการมากเลยค่ะ ชื่นชมมาก ถ้าอลังการสุดๆ ต่อมาเนี่ยค่ะ เป็นปืนนี่ ปืนนี้บอกเลยว่าเรา love ปืนนี้มาก เรา love แบบ StatTrak ปืนนี้มาก StatTrak ปืนเนี้ยดี ดีเลยอะอยู่ที่เวล4นะคะ เราจะได้ StatTrak damage 2อัตราการยิง1แล้วก็ลดความเร็ว reload นะคะ จริงๆเราคิดว่าแรง เราไม่แน่ใจว่าทำไมถึงแรงปลดล็อก ability คือการสร้างความเสียหายด้วยปืนนี้จะฟื้นฟูค่า EP ว่าแล้วแต่เราแบบไม่ค่อยได้ดู ability เท่าไหร่ เรารู้สึกว่า skin นี้สวย สวยแบบสวยเลยอะแล้วเราก็ชอบท่าเต้นนี้มากคือแบบสวย สวยแบบสวยตะโกน สวยแบบดูแบบผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็สวยอะไรแบบเนี้ย ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบปืนนี้เป็นพิเศษนะคะนี่ และก็ปืนต่อมาเนี่ยคะเป็น FAMAS บอกเลย FAMAS อันนี้แรงมาก แรงมากแบบตะโกนให้แม่ตื่นพ่อตื่นไปเลย แรงเวอร์นี่ค่ะ เวล4นะคะ damage 2อัตราการยิง1นะคะ ลดความเร็ว reload เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงแรง เพราะว่า damage หรือเปล่านะ แต่ว่าแรงมากอะทุกคนเราเล่นแล้วคือแบบ ในตัวเราเองนะคะ เรายิงไม่ค่อยโดนอะแต่คือยังแรง แรงแบบแรงแรงเลยอะ เราว่ารู้สึกว่าเหมาะนะคะ ก็ปลดล็อก ability อันนี้นะคะทำ damage พิเศษต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่ อ๋อ ยิงแบบคนวิ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นจะแรงขึ้น ยิงตอนที่คนวิ่งอะไรแบบนี้ ดีค่ะดี แล้วท่าเขาก็คือแบบสวยมาก สวยได้ใจเราจริงท่านี้ลองลงมาเลย แต่จริงๆแล้วเราชอบท่านี้ <laughs> สรุปเราชอบทุกอันเลย ก็ดีอ่ะ ปืนอันสุดท้ายของเรา กอซ่า เราพูดไปแล้ว ใช่ปะ ยัง เราพูดไปแล้ว กอซ่า ขอโทษเสียงแมวได้ทุกคน เลเจ เลเจ ไปละ <laughs> ก็เราจะบอกว่าอันนี้ damage 2อัตราการยิง เอ้ย damage 1อัตราการยิง2ความลดความเร็วเคลื่อนที่ เราคิดว่าปืนเนี้ยดี ดีเลย เราอยากได้ปืนนี้ แต่ว่าเราเนี่ยแหละ ปัญหาคือเรายังไม่ได้อัพว่าแก เราอยากอัพก่อน เราจะอัพถึง Ability เราจะอัพถึง Ability <laughs> เราสัญญากับทุกคนว่าเราจะอัพถึง Ability สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อมีศัตรู อันนี้พูดไปแล้ว ใช่ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ใครที่สุ่มแล้วนะคะ แล้วไม่เสียเพชรเยอะบ้าง ใครที่สุ่มแล้วเราไม่เสียเพชรเยอะนะคะ ก็ดีใจด้วยนะทุกคน ส่วนใครที่ยังไม่ได้สุ่มนะคะ ก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้นะคะ เย้